ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
คุณครู
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะมา บอกให้พวกเรานะครับ รักในการออมตังค์นะครับ ซึ่งการออมนะครับ เราก็จะเป็นการเก็บเงินนะ แล้วก็เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
อ้าวนายวิรภาพทำไมนายมาสายวันนี้
นี่ผมตื่นสายครับ
คราวหลังมาให้ทันหน่อยนะ
ครับผม
ครูได้พูดเรื่องการออมกับเพื่อนเรา ส่วนรายละเอียดนะ ก็ไปถามเพื่อนเราเองนะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะ ครูจะให้พวกเราเริ่มไปออมเงิน ในสัปดาห์หน้านะเจอกันใหม่ สัปดาห์นี้พอแค่นี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ มึงสิออมอยู่บ่
ยินได้กูออมดอก มีเงินกินบ่พอเนาะ ภูมิใจดิ หาเงินใส่ออมเขาเนาะวันนี้ หาคนได้สู นี่กูงัดออกนัดออมเงินได้สู โอ้ยมีเงินออมเขา โอ้ย พอจบนี่เขาได้หลายบาทอยู่เด้ เอาเงินใส่ได้เนาะจบไปนี่ ก็แม่นอยู่ก็ไปซื้อแนวอื่นกินบ่ใครบ่ เอ้าก็แล้วแต่สู
เป็นไงครับนักเรียน วันนี้มีตังค์มาออมไหมครับ
เออมีครับ
เริ่มจากหัวหน้าห้องก่อนมีไหมครับ มาหยอดเลย
ครับ ครับ5 บาทครับ
โอเค ต่อไปนายครับ
บาทเดียวครับ
นายน้อย
บาทหนึ่งนะครับ
นายอามา
ครับ
อ่า
20 บาทครับ
โอเคนะงั้นสัปดาห์หน้ามาออมใหม่นะ สัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้นะครับ
โอ้สูไก่ปีเตอร์ส่วน มวยมื้อนี้บ่เอาเลยคือเงินของเฮา เดี๋ยวเงินออมไปซื้อหยังวะ
คือไปซื้อนาฬิกาละมึงเด้ซะ
ว่าจะไปซื้อคอมแล้วเว้ย
โอ้ กูก็ว่าอยากซื้อรถใหญ่พุ่นแหล้วจักเงินออมสิได้ส่ำใดติ
ไปที่สั่นเข้าห้องเรียนไปเบิ่ง
ไปไป
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ขออนุญาตห้องครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมา ครูก็จะคืนเงินออมให้นะครับ ไม่รู้นะว่าใครจะได้กี่บาทนะ
โอ้มื้อนี้ได้เงินไปซื้อนาฬิกาแล้วเว้ยกู
ก็มาลุ้นกันนะว่าใครจะได้เท่าไหร่ หลังจากที่เราสะสมกันมาหนึ่งเทอมเต็มๆนะ นายอภิชัย
ครับ
เงินออมได้5 บาท
ขอบคุณครับ
นายท็อป ได้1 บาทนะที่ออมมาหนึ่งเทอม นายน้อย ได้1 บาท นะ
รถใหญ่กู
นายอาม
คือเด็กหน่อยแต่ว่า
นายอามได้1,000
เฮ้ยเงินไปซื้อห้องเว้ย
40 บาทนะ
ครับ
แม่ปลาไม่ได้มาเลยวะ
บอกแล้วซื้อของกูตั้งแต่เนี่ย
บาทเดียว เดี๋ยวไม่ได้ห้องกันอะไร
เออว่าง่า
นางก็สิออมตั้งแต่มื้อแรกเด้
กูว่าอยู่
จะได้เด้
แต่น้ำมันเอา
บ่เป็นหยังหมอ